สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยจะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่าคิดเหนือกระแสซึ่งเขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑา คอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดวันนี้ตรงกับฉบับวันอาทิตย์ที่ 24 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 วันนี้อาจารย์ให้ชื่อว่า รัฐพันลึกเกิดได้เมื่อไทยเป็นรัฐล้มเหลว เนื้อหาใจความเริ่มต้นอาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้นะครับ หลายคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำว่า Deep State ถ้าแปลเป็นไทยก็ รัฐพันลึกหรือไม่ก็รัฐซ้อนรัฐหรือจะเรียกว่ารัฐเงาก็ได้ หมายความว่ายังไง หมายถึงการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย มีสภาพที่เขาเรียกว่า failed state หรือแปลเป็นไทยก็คือรัฐล้มเหลว ประเทศใดประเทศหนึ่งมีสภาพเป็นรัฐล้มเหลวจนทำให้กลุ่มคนในประเทศหรือว่านอกประเทศ หรืออาจจะเป็นรัฐบาลของประเทศอื่นเนี่ย เข้ามาใช้อำนาจ เพื่อกำกับการทำงานของรัฐบาลจริงในประเทศ ที่เป็นรัฐล้มเหลว การใช้อำนาจของรัฐพันลึกเป็นการใช้อำนาจที่ไม่มีหลักการ ที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม แต่เป็นการใช้อำนาจตามใจชอบเพียงเพื่อผลประโยชน์ของผู้ใช้อำนาจซึ่งแตกต่างจากรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลจริงๆซึ่งจะต้องใช้อำนาจอย่างมีหลักการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายของประเทศนั้นๆถ้าหากว่ารัฐบาลของประเทศที่เป็นรัฐบาลจริงๆสามารถบริหารประเทศตามหลักการได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยนะครับ คำว่ารัฐ พันลึกเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลจริงๆบริหารประเทศ ไม่ได้ บริหารประเทศแล้วไม่มีประสิทธิภาพ จะเป็นเพราะว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่มีความสามารถหรือจงใจที่จะรับใช้ต่างชาติก็ตาม เมื่อนั้นเนี่ยประเทศก็จะกลายเป็นรัฐล้มเหลวที่จะเปิดโอกาสให้ มีผู้รุกรานเข้ามายึดครองในรูปแบบที่เรียกว่ารัฐพันลึก รัฐบาลที่ไม่มีความสามารถ รัฐบาลที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตมีการโกงกินมีการใช้อำนาจเหนืออำนาจมีการคอร์รัปชันเชิงนโยบายมีการทำโครงการที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความไม่เป็นธรรมในการบริหาร เป็นรัฐบาลที่ไม่ยึดมั่นหลักการธรรมาภิบาลไม่มีจริยธรรมจนทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนและไม่พอใจกระทั่งต้องออกมาขับไล่รัฐบาล เกิดการชุมนุมที่ทำลายบรรยากาศของประเทศ เกิดความแตกแยก รัฐบาลไปทางหนึ่งกองทัพก็ไปอีกทางหนึ่ง ประชาชนก็ไปอีกทางหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับรัฐบาล มีอำนาจจริงแต่บริหารประเทศไม่ได้ เพราะว่ามีประชาชนเนี่ยไม่ไว้วางใจให้รัฐบาลบริหารประเทศอีกต่อไป จนกระทั่งประเทศเดินหน้าไม่ได้ครับเศรษฐกิจตกต่ำ สังคมก็วุ่นวาย การเมืองก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งแก่งแย่งกัน นโยบายของรัฐบาลเดินหน้าก็ไม่ได้เพราะประชาชนไม่เห็นด้วย และไม่ยินยอมให้รัฐบาลเดินหน้าในการดำเนินโครงการต่างๆเนื่องจากประชาชนเนี่ยไม่เชื่อมั่น ในเรื่องของความโปร่งใส ซึ่งถ้าเกิดมาถึงเวลานั้นก็จะมีกลุ่มคนเห็นโอกาสที่จะเข้ามาแสดงบทบาทให้กลายเป็นรัฐพันลึกขึ้นมา กำกับการทำงานของรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ของตนรัฐบาลอาจจะต้องจำใจยอมรับรัฐพันลึกที่ว่านี้แต่ว่าบางครั้งเนี่ย รัฐบาลอาจจะตั้งใจให้เกิดรัฐพันลึกแบบนี้ขึ้นมาก็ได้เพราะว่าได้รับผลประโยชน์จากผู้ที่เข้ามาเป็นรัฐพันลึกแบบที่เขาเรียกกันว่าชักน้ำเข้าลึก ชักศึกเข้าบ้าน อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้นะครับ คำว่ารัฐพันลึกเนี่ยนะครับมันเป็นการดำรงอยู่ของโครงสร้างที่ไม่เป็นไปตามหลักการของบทบัญญัติ แห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายของบ้านเมือง รัฐพันลึกสามารถที่จะกำกับทิศทางการเมือง เศรษฐกิจและก็สังคมโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบหรือความยินยอมจากประชาชนแต่อาจจะได้รับความยินยอมจากรัฐบาลจริงๆซึ่ง ได้รับผลประโยชน์ส่วนตนโดยไม่สนใจเรื่องความเสียหายที่จะเกิดกับประเทศชาติ ทุกประเทศควรจะมีรัฐบาลที่เรียกว่ารัฐคุณธรรม รัฐคุณธรรมซึ่งใช้อำนาจบนฐานของหลักการธรรมาภิบาล บริหารประเทศให้เป็นนิติรัฐด้วยนิติธรรมกฎหมายอยู่เหนืออำนาจ ไม่ใช่อำนาจอยู่เหนือกฎหมายมากกว่าเครือข่ายผลประโยชน์ของคนบางคนหรือบางกลุ่มโดยยึดหลักที่เรียกว่า rule of law บริหารประเทศด้วยความโปร่งใส รับผิดชอบผลลัพธ์ทุกผลลัพธ์ที่เกิดจากการกระทำของตน มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลักการในการทำหน้าที่ แต่ฉากทัศน์ของการเมืองไทยเวลานี้การทำงานของรัฐบาลในเวลานี้มีแนวโน้มว่าจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นรัฐล้มเหลวซึ่งทำให้ใครบางคนในประเทศหรือบางกลุ่มนอกประเทศฉวยโอกาสเข้ามาเป็น Deep State แสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรของประเทศไทย อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เรามีสภาเป็น Deep State ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย จะทำหน้าที่โดยอิสระไม่ได้นะครับ แต่มีคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาลเป็นผู้บัญชาการและครอบงำการทำงานของรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ ขณะที่รัฐบาลถูกครอบงำโดยผู้ที่มีบารมีเหนือคนในรัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้าน ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ในการคัดค้านการทำงานของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพ ในการจะทำให้การทำงานของรัฐบาลหลุดพ้นจากการครอบงำฝ่ายค้านกลับให้ความสำคัญกับรัฐบาลต่างชาติที่มีความมุ่งหวังอยากจะเข้ามาเป็น Deep State กำกับการพัฒนาประเทศของประเทศไทย เพียงเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง เราอ้างความเป็นประชาธิปไตยแบบสุดกู่ประดิษฐ์วาทกรรมด้วยคำใหญ่คำโตคำหรูให้ดูทันสมัยมีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติ ทำตัวเป็นศัตรูกับทหารที่เป็นรั้วของชาติ ด้อยค่าการทำงานของพระสงฆ์เป็นการด้อยค่าศาสนาและพูดจาด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่างหาก สภาพของการตกอยู่ภายใต้การครอบงำของคนที่เป็น Deep State ครอบงำการทำงานของรัฐบาลในเวลานี้เรามักจะเห็นปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เช่นมีคนที่ไม่มีตำแหน่งอะไร แต่กลับกลายเป็นผู้กำกับการใช้อำนาจในการบริหารประเทศทำให้อำนาจเนี่ยอยู่เหนือกฎหมายกระบวนการยุติธรรมของไทยต้องตกอยู่ในสภาพ ของความพิการ ประการต่อมาครับ ไม่ได้มีการกระจายอำนาจในการตัดสินใจการตัดสินใจจะเป็นการกำหนดโดยคนคนเดียวที่มีอำนาจเหนือรัฐบาล และเป็นคนที่เป็นแกนนำรัฐบาลทำตัวเป็นข้าทาสบริวารรับใช้ผู้มีอำนาจเหนือรัฐบาลแบบถวายหัวโดยไม่มีการแยกแยะว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ประการต่อมาครับ ผู้ที่มีบารมีเหนือรัฐบาลเนี่ยยังครอบงำการทำงานของรัฐบาลด้วยการกำหนดนโยบายและกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายโดยไม่สนใจประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน แต่จะสนใจผลประโยชน์ของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการ Deep State เท่านั้น ประการต่อมาครับประการที่ 4 ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือประชาชนเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับจากทรัพยากรของชาติ แต่ผู้บัญชาการ Deep State คนนี้แหละครับจะเป็นผู้กอบโกยผลประโยชน์ของประเทศชาติ โดยมีนักการเมืองที่เป็นข้าทาสบริวาร มีข้าราชการที่ไม่มีจริยธรรมมีสื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณ มีนักวิชาการที่ไม่มีศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิรวมถึงผู้รักษากฎหมายบางคนในบางองค์กรเป็นแนวร่วมในการกอบโกยโกงกินของผู้บัญชาการ Deep State จนประสบความสำเร็จ การใช้อำนาจอยู่เหนือกฎหมายของผู้บัญชาการ Deep State เนี่ย ทำให้ประชาชนต้องตกอยู่ภายใต้ความกลัวเพราะรู้สึกว่าไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม ผู้คนยอมร่วมมือกับผู้บัญชาการ Deep State เพื่อผลประโยชน์เพราะความโลภและเห็นแก่ตัว ยอมทำผิดมาตรฐานจริยธรรม ผู้บัญชาการ Deep State เป็นผู้มีอำนาจด้วยการสร้างเครือข่ายในทุกภาคส่วนของประเทศไทย ทั้งทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนบุคคลในกระบวนการยุติธรรม บุคคลที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบสื่อมวลชนนักวิชาการด้วยการเสนอผลประโยชน์ที่ทำให้ผู้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยลืมคำว่าจริยธรรมไป ไม่สนใจหลักการของธรรมาภิบาลกระบวนการยุติธรรมพิกลพิการจนประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีที่พึ่งและไม่ไว้วางใจรัฐบาล เนื่องจากไม่เชื่อว่ารัฐบาลทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนจริงๆแต่น่าจะเป็นการทำงานเพื่อรับใช้ผู้บัญชาการ Deep State ซะมากกว่า น่าจะเป็นการทำงานเพื่อเอาใจผู้บัญชาการ Deep State เพื่อให้ตัวเองได้รับการแต่งตั้ง ในตำแหน่งที่ต้องการหรือได้รับผลประโยชน์เป็นทรัพย์สลึงคารซึ่งคิดว่าทั้งชาตินี้เนี่ย หากไม่รับใช้ผู้มีบารมีที่บัญชาการ Deep State อยู่ในตอนนี้ ยังไงซะก็คงจะหาไม่ได้ อาจารย์เสรีสรุปอย่างนี้นะครับบอกว่า ถ้าหากว่าคนดีของชาติยังทำตัวเป็นไทยเฉย กันซะเป็นส่วนใหญ่ ประเทศไทยคงหลุดไม่พ้นแล้วครับจากการถูกครอบงำของ Deep State อย่างแน่นอน